เอาละครับผมก็สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาปั้น ID กาก ให้เป็น ID สุดเทพนั่นเองนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีร้านค้าแห่งความมืดมานั่นเอง ก็เลยจึงบังเกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับ <laughs> แล้วก็คอนเทนต์นี้เนี่ยเอ้ยไม่ใช่แล้วก็ร้านค้าเนี่ยก็มีรถที่แบบ โคตรเฟี้ยวอ่ะคือมันต้องขี่ให้ได้นะรถคันเนี้ย มันเท่นะ ฝากระโปรงคาร์บอนด้วยนะนี่สปอยเลอร์อย่างเฟี้ยวอ่ะมีไฟออกท่ออีกนี่นะครับผมก็จะเป็นชุดที่ผมจะซื้อในวันนี้นะครับก็เป็นชุดดอนผีบินนั่นเองนะครับ ผมก็ได้ทำการเติมแพ็กเกจเติบโตไว้แล้วนะครับผมนี่นะ ก็มารับเพชรได้นะครับตอนนี้คือผมแค่เลเวล10ไงผมจะรับไปก่อนนะ รับให้หมดเลย ได้มา400เพชรนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำการซื้อก่อนเลยนะครับ ซื้อ15เพชรเพื่อปลดล็อกแล้วไปซื้อชุดนี้ในราคา179เพชรนะครับผมจะซื้อของที่ถูกที่สุดนะ นี่ เป็นไงรถสปอร์ตทรง A หล่อเท่โอ้โห ชื่ออย่างจ้าบอ่ะ ผมจะซื้อของที่ถูกที่สุดนะผมจะซื้อของที่ถูกที่สุดนะผมจะซื้อ นี่นะครับผมได้มาแล้วนะ แล้วก็มาซื้อเจ้าชุดนี่นะครับผม มีลายสีแดงตรงหน้าอกนะ ซื้อไปเลย ว้าวอย่างจ้าบอะครับเปิดไปเลยนะครับผม แต่มันมีหลายอย่างไงดูดิ ผมว่าไม่เสี่ยงดีกว่านะ1กล่อง เปิดเลยละกัน โอ้โหพาราฟอล หู เฮ้ย ถาวรเลยไง กล่องนี้ดีจัดอะคุณดู เฮ้ย หรือว่าผมเป็นไอดีกากวะมันก็เลยแบบ สุ่มได้ออกของดีไง ผมจะไปใส่ปืนก่อนแล้วกัน แหละมั้งนี่ อย่างจ้าบอะครับตอนนี้ผมก็จะเข้าไปเล่นนะครับสักหนึ่งเกมนะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่นในแชทโลกนะครับผม เข้าไม่ได้ โหเขาจำกัดแรงแดงกันอะ เราก็อยู่แรงโกซะด้วยสิ นี่ละกัน โอ้ เขาให้เราเล่นด้วยหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย กดเลยไง โห ใจดีนะเนี่ย ชึบ เฮ้ย
ได้ปืนแล้ว
M4 เดี๋ยวเราจะหาไอ้นั้นนะ ไอ้พาราฟอลนะ เฮ้ย เฮ้ย สวยแล้วคนดู ล่วงไปดี อุ้ยโอ้โหพอก้อน ซวยเลย เพื่อนมาเอามันได้ไหมยังไม่อยากตายต้นเกมอ่ะ สวยเพื่อนสวย
ช่วยด้วย
<laughs> ช่วยหน่อยครับ เพื่อน ซ้ำก่อนเพื่อนสวย ชุบหน่อยครับ โอเคเกมนี้เราไม่ได้เปิดไมค์นะ
ขอบคุณนะ
ไมค์ผม บั๊กนะ พันยาก่อน
ขอของหน่อย
หมดแล้วเหรอ เฮ้ย M6 สุบ M6 สุบ what ไปครับ ทุกคนตอนนี้คือผมอยากได้รถสปอร์ตมากนะ เฮ้ยเสียงเกมดังไปปะ เดี๋ยวนะ ลืมลดเสียงเกมเลยแป๊บนึงนะ โหลืมลดเสียงเกมเลย โอ้ยเพื่อน อะไรอะ M4 3เฮ้ย SVD โอ้โหหวานเจี๊ยบ มีแต่ของดีทั้งนั้นเลยเฮ้ย โอ้โหซอง3ว่ะ คนผมเล่นซองปลาฉลาม เวล3ดีกว่าไปเพื่อน let's go let's go let's go เอา เบอร์2เอาคือจอดรอด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปโอ้โหคนนี้อยู่ไกลเกินไม่ไปหรอก เราจะตามหารถสปอร์ตได้ไหมเนี่ยเกมนี้เนี่ย ผมอยากขี่มากเลยนะโห รถกบ ไปดูซ้ายมือได้ไหมเพื่อน เผื่อจะมีรถสปอร์ตให้ผมอะ เฮ้ย มีคนเพื่อนมีคน เลี้ยวไปเลี้ยวไป อ้าว เฮ้ยนี่ไง แล้วในนี้ไง เอาเลยเพื่อน เฮ้ยทุกคนผมลืมเอา skill ทัศยามา นี่ไง เฮ้ๆนัดเดียว90 damage แล้วได้ kill เลยนะ ลาดเพื่อน อุ้ย ไปด้วยเฮ้ยขึ้นไม่ได้ ไม่ไปแล้ว เอาไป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  ไปเพื่อนไปเพื่อนไปดิ เอาแล้วลงไหมอะ <laughs> เฮ้ยฮัลโหลอุ้ยเยอะจัด
เอ้ย
โอ้เยอะจัดอ่ะ
การลากหัวไปเฮ้ยไม่ตาย
อุ้ยโอ้ย SVD ว่ะ หลบก่อน ไม่ไหวนะ อุ้ย หลบก่อน ไม่น่าขึ้นไปเลย รู้ว่าขึ้นไปก็โดนจะขึ้นไปทำไมวะเนี่ย อย่านะเพื่อนซ้ายมือมี อุ้ยไม่ได้เอาทัศยะมาโอ้โห พลาดจัดเลย บ้านนี้ เขาไปหรือยัง หนีไปแล้วหรือเปล่า เช็คก่อน ไม่มีนะ เหมือนเขาจะหนีไปแล้วนะ เป็นไง ชุดเราอย่างเท่อะครับ แบบเฟี้ยวจัดอะ ชิบหายแล้ว นั่นไง นัดเดียว ไปครับ แหม ไอตัวนี้ ไอหนุ่ม <laughs> ล่วงไป
ไม่ได้ใช้ปืนอัพพอหน่อย
เขาว่าอะไรนะ แล้วเกมนี้คือผมไม่เจอรถสปอร์ตเนี่ย อุ๊ย สักคิวหนึ่ง โอ้เฮ้ย
เยี่ยมเลย
ชึบ โดนไหมเอ่ย อุ๊ย โดน อุ้ย โอ้โห มันชักกระสุนอะ เขาหนีไปได้เลยนะ มันจะไปชุบแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะทำการตามล่าเขาแล้วกัน น่าจะต้องออกมาแหละ หรือว่าเขาไปข้างหลังแล้ว เฮ้ย หวานเจี๊ยบ หายไปเลย เฮ้ย นั่นไง เจอแล้ว จังหวะนี้แหละ ช็อตดี ช็อตเด็ด นี่ไง มาแล้วด้วย
ถมเลย
หลบอยู่ตรงนั้นนะ
ถมเลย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 เอาเพื่อนถมเลย
เอาดิ เอาดิเนียนเนียน
มาชุบได้เพื่อนชุบได้เพื่อนมาชุบได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทำไรอ่ะ
กูโดนซ้ำ
อุ้ยเพื่อน จังหวะนี้เพื่อนจริงจังจัด
มากันนะเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห สายซุ่มว่ะ สายซุ่มว่ะ <laughs> ไม่มีเลือด สองนัดจอดเลยนะ โอ้โห ว่าแล้วทำไมเขานั่งแบบเหมือนระแวงอะไรสักอย่างนะ ไม่มีเลือด ไปครับ เราก็ ได้รถฟรีนะ ไป ไม่เจอรถสปอร์ตเลยอ่ะ ขอสักคันได้ไหมรถสปอร์ตอ่ะ มีปะ ข้างหน้านี่รถอะไรอ่ะ โอ้โห รถกบ พอเลย ไม่มีเลยอ่ะ รถสปอร์ตไม่ drop เลยนะเกมเนี้ย เราไม่มีคนชุบด้วย แต่เกมนี้เราเข้าวงช้าด้วยนะครับ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห หวานเจี๊ยบ แม่ ไอ้หนุ่มนี่มันอันนี้มันเสียนะพี่เสียนะน้อง นี่รถทรงเอ เอาดิเออเฟี้ยวไม่เฟี้ยวอ่ะดูเอาอ่ะรถทรงเออ่ะ ที่ขนาดไหนอ่ะเก็บไปก่อน ชิบหายแล้ว เฮ้ยทำไมวงมันเจ็บจังอ่ะ โอ้โห เดี๋ยวจอดก่อน แคปรูปก่อน พี่เฟี้ยวปะน้อง
ชุบหน่อยครับพี่อย่าเพิ่งแอคครับ ชุบก่อนครับ
เฮ้ยโดนด่าแล้ว ไปขอโทษเพื่อนขอโทษครับ โอ้โหแล้วรถอย่างเท่อะ เอาจ้าไปครับ เปลี่ยนปุ่มก่อน โอ้โหลืมเลยว่ะ ออกก่อนนะ ลืมเลย อุ้ยแล้วรถเราเท่จริง ทุกคนรถเราเท่จริงว่ะ มาว่ะ เฮ้ย ชุบก่อน ชุบก่อน โทษทีเพื่อน มัวแต่แคปรูป ไป แล้วรถเราแม่งเท่จริงนะ คือแบบโคตรเฟี้ยวอ่ะ ดูดิคนออกแบบนี้แบบยกนิ้วโป้งให้เลย2 นิ้วอ่ะ อุ้ยอย่ายิงอย่ายิงเฮ้ยเดี๋ยวรถพังโหล ไม่ดีนะ เฮ้ยแหม่ ไอ้หนุ่มเองลงงี้ ต้อง โดนแล้วว่ะ ต้องเสิร์ฟให้สักทีว่ะ อุ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย SVD อยู่ซ้ายมือ มาขอทีนึงว่ะ ชนหน่อยว่ะ อุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบเอาแล้วขึ้นเอาเฮ้ย รถเป็นไรอ่ะใครล็อกรถอ่ะ แล้วขึ้นรถไม่ได้อ่ะเมื่อกี้โหลอย่าโอ้โห ชิบหายแล้วอุตส่าห์ได้รถ ไป เฮ้ย แล้วทำไมตอนแรกมันขึ้นรถไม่ได้วะ คืออะไรอ่ะช่างมันเถอะ มา เราจะกลับมาล้างแค้นแล้ว นี่ไง ไอ้หนุ่ม ยิงไป เอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะเฮ้ย มีคนขับรถสปอร์ตมามา ขอปล้นรถสปอร์ตหน่อยวะ เขาไม่มาฝั่งนี้วะ เก็บก่อน นั่นไง แปะแปะแปะโอ้โห ยังเจ็บ แปะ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 โซเนียด้วย ไหนอะ เข้าบ้านไปแล้วเหรอเฮ้ยตัวนี้มีเข็มชุบเปล่าวะ ชิบหายแล้ว หลอยหน่อยแล้วกัน โอ้โหโอ้โหอีกนัดเดียวจะร่วงติดกระทะ เฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆไม่นายแบบ นี้มากเลยอะ หัวหน่อย เม็ดเดียวเพื่อน โอ้โหไม่ร่วงสักตัวเลยโอ้โห กระทะมัน ใช้กระทะอะไรอ่ะ มาว่ะ
ไปตรงนั้น
ซัดหน่อยว่ะ มา ซัดหน่อยว่ะ ซัดหน่อยว่ะ วิ อย่าเพื่อนอย่า อย่าอย่าอย่าเพื่อน อย่าอย่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเรากลัวแล้วเพื่อน อย่าอย่า อย่า เฮ้ยวงเจ็บ เดี๋ยวโชว์เดี่ยวเอง
เออเออ อืมอืม
เฮ้ยสไนโอ้โหมาดิสไนหรอ
เก่งเพื่อน
เอาดิ ไหนอะระเบิดอะ ฟืบ ฮึบ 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 ออกมา ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห เออ <laughs> ตายกับระเบิด เฮ้ยเฮ้ย หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ ไปครับผมตอนนี้ ขึ้นแวตหนึ่งแล้วนะครับผมแหม่หวานเจี๊ยบ นี่บวก126แต้มเลยนะเฮ้ย บวกยังเยอะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ